เริ่มลเมล,เมลเยค่ะเวลา,าไม่มีมากค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมา,มากๆที่ได้มาร่วมง,งานกับเซอร์วิลล์วันเพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสิาร้าใหม่เ,เกียรติมากับเพราะเป็นเ็นเดอร์แรก จริงๆก็มีงานแต่ละนี้แหละใช่แต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมความรู้สึกคือตืน่นเต้นแม่ห้างแตกตื่นเต้นมากครับผมแฟนมาเยอะมากใช่แฟน,นมาเยอะมากขอบคุณแฟนทุกคนเลยนะครับผมแล้วขอบคุณแฟนทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับเป็นยังไงบ้างแม้ว่าละครตอนของเราจะจบไปแล้วแต่ว่ากระแสก็ยังคงเดินนมนะดีใจ<อ>ม,ามากครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบยังชอบละคร ก็อยากให้ติดตามจนครบทุก5เรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเดี๋ยวยังไม่เบื่ออยากดูซ้ําอีกก็ดูย้อหนหลังได้ทางสัมพานธ์สังเกเน็ตเต็มสุตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะคิวงานเหรอครับผมจริงๆก็ไ <laughs> ม่พูดไงดีเถินเลยอะไรไปเรื่อยๆ,ๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆรายงานทีมงานประทับนี้แล้วเนยังไงครับเขาไม่เก่งแบบไปขออุ้มไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แต่วเขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวไปที่คือ ตัว top <c oughs> เนี่ยแค่คตัว top มีแค่เอันนี้ผมไม่รู้จริงแต่เรื่องนี้ผมไม่รู้จริงแต่ว่าก็แล้วไรายได้มันก็สมใจกันทุกครั้งก็เหมือนแต่การผู้จัดการหรือว่าดูรายรับเรารู้ไหมคือจริงๆไอ้พาร์ทนี้มันเป็นพาร์ทที่มันเน้ไม่ได้อยู่ในการน,นะครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะผมเป็นอาชีพนักสแสดงส่วนใหญ่ก,ก็จะเน้นการแสดงแต่ก็เกินฝันแล้วก็เกินครับผมเกินคาดมากๆเลยคือมันมันก็แบบจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ต ตอนนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะจากไมคี้เด็กธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้วก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรารู้สึกได้ถึงทุกกำลังใจที่มาส่งให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทำงานที่เหนื่อยมากๆเลยก็มาเติมไล่อ่านในในแบบแอปต่างๆแล้วก็ก็ฮิวใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงไม่ทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปมันอาจจะแบบ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผม,ผมก็ยังเป็นไมคี้คนเดิมเลยครับก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดน,นะ <c oughs> เห็นคนไปแชร์มาแบบรูปเด็กๆเราเขาปิดเต็มเลยตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมคี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้นจริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออ่ะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบดิจิตอลฟุตลองชีตนี้แต่ก็ครับผมแต่เราก็ไม่เสินใช่ไหมนี่คนจะไปตามเก่าๆเรามาเ้ยไม่ไม่เลยครับไม่เสินเลยครับผมบอกไมคี้เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ก เฉพาะแคปชั่นเด็ด2,024ไม่มีสักคำเลยเนี่ยคนไปดูใน Facebook เป็นแบบแคปชั่นเก่าอะไรเงี้ยโอเคโอ้ยอะไรเงี้ยผมว่าบางทีอดีตมันก็คือก็ทำหนาทได้ดีแล้วอดีตตัดเลื้ยวไปให้เลี้ยวไปไม่ไม่ต้องลืมหรอกโอ้โลืมไม่น่าได้แต่หลายคุยก็ยกให้หน่อยว่าลูกเสี่ยวเกี่ยวใจสาวอะไรเงี้ยมันเป็นแต่ว่ารู้สึกรู้สึกยังไงดีอะเป็นเจ้าพ่อลูกเสี่ยว คเราดี้ได้แต่คือว่ามันเป็นตามฟิลเราเราก็เป็นคนชอบแบบตามฟิลครับตามฟิลแล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีติดตารผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีแบบจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออกแต่มันดูขัดกับกับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกับจริงทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับใช่พูดตรงๆถ้าให้ดูแคปชั่นงานวันนี้แคปชั่นวันนี้สำหรับไมค์ที่แคปชั่นวันนี้เซต้าฟิลเปิดไค์ เซต้าฟ mm ิลเองไหมงานไงงานของไงถ้าเกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศอะไรพวกนี้เกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศได้แบบคภาพรู้สดชื่นคำัามวันนี้นกที่ตื่นเช้าคือนกที่นอนเช้าแต่ถ้านอนที่ตื่นเช้าคือนอนที่ถูกนกกินครับเย้มันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอ วันหนึ่งมันเป็นแบบงานเลยแล้วคนมาเต็มตามมาเต็มเลยใช่เหมือนที่พูดเลยผมเกินเกิดค้าวมากๆขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งขอบคุณที่สปอนอร์ผมนะผมแล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปครับในฐานะนักแสดงเราก็อยากจะพัฒนาติดมือทางการเงินว่าห้าตูไม่แพงตั้งได้ใช่ไหมครัชอบทำงานครับแล่าสุดโปรเจกต์อีกยี่สิบห้าสิงหาที่จะเป็นเหมือนเัาแฟนคอนยี่สิบห้าสิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลยแฟนคอนพูดแล้ว อันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับรู้ <c oughs> สมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลยเราก็ไปไเร <c oughs> ื่อยๆพอ่พอว่อะพอที่เขาบอกได้อะไรอที่บอกได้แหรอครับผมก <c oughs> ็มีเซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยมมากๆแน่นอนแล้วก็ไม่ผิดหวังผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาดสปอร์ตเดย์ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ ครั้งนี้แบบของวันที่25สิงหาคมน้องสาวน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย,ต,ยต,ต่อที่จะโดนนวงคลายแบบแยกย้ายร้องไห้ก่อนที่จะส่งส่งต่อส่งตัวละครคืนศนูนย์นอาิยายคือเราคือทิสไพรไปแล้วแน่นอนทิสไพรมาพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วยทั้งสิบคนแล้วทั้งสนบการแสดงทุกท่านคือคิดโชว์เต็มที่ม,มากๆแล้วเราไจะได้เห็นตึกถัดไปที่แล้วไม่รู้สิครับมีไหมคะค่ะมีผมต้องขอเวลา ไปปั๊มก่อนนะครับอเมกี้อย่างอย่างนิตรูเขาจิงเราเรื่องหัวามเข่อใจจะพูว่ามีโอกาสไปไลฟ์กับพอ๋อที่ที่ไปไลฟ์เห้วครับผมนิตรูชิงผมจีว่าได้สิบล้านดวงสี่ล้านดวงน่าทึ่งนิตรูเนี่ยผมจะไม่พูดอะไรีจะมีโอกาสไปไลฟ์สดกับนิตรูไหมเนื้อน่ะมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมโดนจัดเป็นคงไปแล้วไงจะมีนี่เลย ไปะก็ที่เกิดว่าเรื่องนี้ถึงคุณตู่เลียวดีก็น่าจะมีโอกาสอะไรบอย่างอ๋ีกอันหนึงเขาบอกว่าไปที่แบบมีสกิลในการพูดไปเรื่อยสัมำคัญแล้วก็ไปเรื่อยเลยว่าไงบ้างมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมก็น่ารักดีน่ารักดีเออะไรแบบกเมื่อกี้แบบมีเสน่ห์ดยพ่ตงกก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแตกของผม ก็ค่ะอ่ะฝากขอบคุณทุกท่านเลยครับวันนี้แบบแบบคุเชียร์ขอบคุณแฟนทุกคนเลยนะผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้แล้วก็ผ่านหน้าจออยู่ทุกคนขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยทุกคนยังไงก็ดูยอดหลังไน้าเลยดูอะไรอ่ะดูดูละครครับผมดูละครหรือว่าดูสัมภาษณ์ดียอครับตอนนี้ก็ดูดูอักษรก่อนแล้วกันครับเพราะเคมีมันก็มาแรงเหลือเกินอ๋อไม่เต๋าเต่าต่าแหวน่เลยเ แต่แว่นสไตล์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยว่นขอแว่นแว่นฉัดเก้าเลยใช่ไหมว่นเออวันฉัดเก้าอธิบายหน่อยบางวันฉัดเก้าก็ลืมไม่เชียงรายครับบางวันฉัดเก้าก็ลืมไม่กรุงเทพครับเป็นเป็นเป็นความสับเข้าของฉัดเก้าบางคนบอกว่าเออบางทีเป็นโนบิตะบางทีเป็นอะกับกับเป็นขีดขีครับกิดขีด่งั้นเดี๋ยวละครไม่สนุกขอบคุณค่ะ ผมคือชิปเปอร์เหรอครับใช่ผมก <ผม S 2> ็ไม่รู้เป็อะไรมาเพิ่งรู้เหรอครับเออได้ไงครับอะไรถึงพีคทุกอย่างเลนะไม่ไผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไงนแล้วผมจริงๆริง้พูดนะพี่พีคเป็นนักสแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรกแล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโอเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ผมทีมอัซซีร่ามันมีมูฟังยังไง หมายถึงอะไรน,นะคพีคคู่พีคมิ้นพีคเป็นอย่างไรก็ต้องดูในละครต่อไปครับแล้วก็บอนว่าเราเป็นแบบวงในทันทันไรอะไรแบบนี้หลายคนแบบเหมือนเราเรียามาเลยแบบเราหลุดบ่อยเหมือนกันนะวงในเราเนี่ยหมายถึงผมหรือเขาหลุดครับเราเขาห,หลุดเหมือนตอนเล่นละผมไม่รู้จะพูดเยอะได้มากแค่ไหนครับผมเพราะว่า ถามพีพีพีก็ไม่รับสายผมเพราะเขาปิดสายเขาปิดสายไปที่ไหนก็ไม่รู้สพี่ฟ้าเน้ว่าไม่ใช่หรอกม้าเขาคงเขาคงแบบแท็กลิงก์ไปหาเปล่าผมเพิ่งเห็นคลิปเขาแท็กลิงอ่านข้อความตลกว่าเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูดูได้ด้วยครับผมสมุนห้าตลกดีเราอยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักยังไงดูเรบซอนแล้วเขาโอ้โหเขาน่ารักมากเคมีพุ่งกระจายมากๆแล้วก น่าติดตามชมเคมีในจอหรือว่านอกจอคะก็ต้องดูกันว่าชอบแบบไหนมากกว่าแล้วน้าตมบูนเขาเป็นแฟนกันจริงจริง่ะเขาจะเป็นแฟนกันจริงจริงเหรอครับเนี่ยดูนะผมไม่ได้พูดนะครับผมอันนี้พี่ๆนักข่าวเป็นคนพูดนะครับผมต้องบอกพี่พีคผ่านสื่อก่อนว่าพี่ๆครับที่ผมชมพี่เขาพี่ไปก็พี่โกรธผมก็ขอโทษนะครับ กับพิบตาถี่กับพิตาถี่รอแสดงว่ามีที่รูนเราเฮ้ยเราจะพับปแล้วก็คือนะครับผมค่อนข้างมีอาจารเวลาถาีตื่นเต้นครับตื่เต้นวันนี้เป็นงานใหญ่ครับไม่ได้มีอะไรไม่อะไรไม่มีไม่มีไม่มีคบ